สวัสดีครับสาบเมืองมันครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพอวิวบ้านขุนเมืองงามกันนะครับ เราต้องขึ้นไปบนดอยปูน ว่าวิวจะงามแค่ไหนแล้วเราจะเจออย่างพ่องนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเลยครับ มาเลย โอ้โห อิดละกำเดียวไม่ได้อะ
ใส่กันหน่อย
อันนี้ยำได้เนาะ
ได้อ่ะ
มันได้ปรุงใช่ไหม
อ๋อ ผู้ปูนี่ก็ยัง มันได้หรือ ถ่ายรูปเลย
เออ ครับตอนนี้เรากำลังขึ้นเนินกันอยู่นะครับ ไปขจาย ขึ้นเลย นี่ดูวิวตามสันเขาครับ ฝนใกล้จะมาละฝน เมฆดำๆ ฝนไหลมาแล้วฝนไหลมาแล้ว ไปได้อีกเหรอ อันนี้เขาขึ้นมา ได้จากเกิงตางแล้วครับ ไป ที่นี่ครับนี่ครับ จอดไทยโฮมนี่ก่อน มาขึ้นมา
บอกว่าแต่มันน้อย
เป็นไงเหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยปากกล้วยไผ่นี่ นะ
ไปเดี๋ยวขึ้นกันไปต่อ
ร้านปากกล้วย อันนั้นลุงหวิงอ่ะเนี่ยที่แขกหนึ่งคน
ดูครับดูวิว เมฆนี่ก้อนแปลกๆนะครับเนี่ย
โอ้ยสวยงาม
นี่
สวยงาม ใช่ไหม
แขวจ้องมาไว้ที่นี่นี่ ดูหญ้าหญ้าอุก นี่มีป้าเปิ่นกำลังมาทำสวนอยู่นะครับ เราใกล้จะถึงจุดหมายกันแล้วครับ โอ้ นี่ครับบ้านขุนเมืองงามของเรา แต่เราต้องขึ้นมาแหมหน่อยนึง
แล้วเหรอ ว่าบอกพูดว่า
ภาพปลูกอย่างนี้ อันนี้ต้นอย่างนี้
เนี่ยต้นยางอ่ะ
นี่เหรอ
ครับ
แล้วนี่เหรอ
ยางนั่นแหละ
อ๋อ
กำลังปลูกได้ปีไป จะปลูกถึงไหนปลูกยาง
อิดก็อิดเก็บมามา โอ้ โอ้วันนี้อากาศลมดีมากเลยครับ ดูครับวิว บรรยากาศแห่งล้านนาของเรา ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ฟ้ามืดๆมาฝั่งพุ้นละ โอ้ มาแล้วครับลูกสมุนผม เป็นไง อีทเหรอ
ผมบอก อี
เป็นจังได
ไม่ไหว
กินเสี่ยงแล้วมาม่า
ไม่มีเนี่ย กินก็พี่กินกิน
แล้วแหมคนอยู่ไหนนะ
ไป
อยู่ไหน อ๋อ มาแล้วครับหมวกเหลืองหมวกเหลือง หมวกเหลืองมาแล้วหมวกเหลือง
วันนี้รับดีเนี่ย
ถือว่ามาออกกำลังกาย มานั่งรวมกันนี้ มานั่งรวมนี่ เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
<coughs> เป็นไดลมแฮงก่อ
แพง
อุ้ยยังไม่จนหัววะ
อากาศดี
ลมดีเนาะข้างบนเนี่ย
ไม่ใช่สวนยางเนาะ
เอ๊ะมีไหนต้นมะม่วงมันมีสักต้นมาแต่ละคนเข้าเฟรม นี่ครับเป็นไดพ้องครับลมแรงบ่แรงพอต้นยางนะครับพอเอ็นหมดเลย นี่ครับบรรยากาศของบ้านนอกของเฮา ฝนเริ่มโปรยปลายมาแล้ว ลูกสมุนผมก็ลงกันแล้วครับ ผมมีละผมคนเดียวอยู่ตางบนเนี่ย <coughs> คลิปนี้ถือว่าเราเอาธรรมชาติมาฝากกันนะครับ ธรรมชาติเขียวๆยาใจของเราได้ทุกเวลานะครับ ยามท้อยามเหนื่อย ธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ที่บำบัดเราได้ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้สาบเมืองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ